สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะและดิฉันนะคะรัณัฐมนการศรีนิกรโชติค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะคะเรามีโอกาสพูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะทั้งสองท่านเลยมาทั้งสามีและก็ภรรยาเลยนะคะหลายๆคนมักจะคิดแล้วค่ะว่าก่อนที่วันนี้นะคะจะมาประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจกับจอยคอยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทั้งสองเนี่ยประกอบอาชีพทางด้านใดมาก่อนและเหตุการณ์อะไรทำไมถึงทำให้ตัดสินใจมาร่วมทำธุรกิจกับจอยคอยไม่ต้องรอช้าแล้วค่ะเรามาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยละกันขอต้อนรับก่อนเลยนะคะทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะหนูขออนุญาตให้ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่เลยแล้วกันเนาะ
ครับครับ ไม่ใช่ได้เลือกได้ได้
<laughs> แนะนำให้คุณผู้ชมฟังอีกสักครั้งนึงละกันสำหรับชื่อแล้วก็ตำแหน่งค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
ท่านแรกก่อนเลยละกันค่ะพี่วุฒิ
ผม อ่าสวัสดีครับผม
ค่ะ
เอ่อชื่อพนมประเสริฐไทยนะครับชื่อเล่นชื่อน้อยครับ
ค่ะท่านต่อไปคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสมพร้อมประเสริฐไทยค่ะ
นะคะก็ตอนนี้ท่านทั้งสองมีตำแหน่งอยู่ที่อะไรบ้างล่ะคะ
Manager Twin ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาเป็นแพ็คคู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆท่านนะคะอยากจะสอบถามมากๆเลยก่อนหน้าที่จะมาร่วมทำธุรกิจกับจอยคอยเนี่ย ทั้งสองคนประกอบอาชีพหรือว่าทำธุรกิจหรือว่าทำงานทางด้านไหนมาก่อนคะ มองหน้ากันนิดนึงเอ๊ะใครพูดดีเอา
อืม
พี่น้อยพี่พ่อน้อยพูดก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อ ครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานอยู่การสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับตำแหน่งนายบริโทรเลข
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ค่ะ
ทำมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ไม่มีแต่ คือยังไงครับไม่รวย
สำคัญเลย <laughs> ใช่เลย
อ่าครับ ก็ไปไปจำไอ้ไอ้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าตราบใดที่เรายังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองโอกาสที่จะร่ำรวยยากมากครับ
ค่ะ
ก็เลยเอ๊แต่เป้าหมายเราก็มีนะครับว่าเราเป็นนายเป็นนีเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นผู้ว่าการคือเป้าหมายทุกทุกคนเนี่ยมันจะมีเป้าหมายชีวิตและเป้าหมายธุรกิจเราก็คิด เอ๊ะอยากจะเป็นผู้ว่าการการสื่อสารแห่งประเทศไทย
อืม
แต่เมื่อมองท่านผู้ว่าการการสื่อสารแห่งประเทศไทยเอ้า เกษียณแล้วก็เสียชีวิตโอ้โหมันไม่ใช่ก็เลยเปลี่ยนเอ๊ะจะทำไงก็มีคนมาชวนไปทำธุรกิจยักษ์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะรู้นะครับก็ไปทำไปทำผมก็ไม่ทำให้แฟนทำ
ค่ะ
ให้ลูกทำเขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่ไปเรียนรู้อะไรคือทำสมัครเฉยๆก็ไม่ศึกษาเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งผมก็มานั่งเอ๊ะทำไมแฟนเนี่ยขายขนมขนมครกขายหมูย่างขายอะไรบ้างนะเธอ
<laughs> ขายอะไรบ้างนะ
อ๋อค่ะ ขายขนมครก
แม่ขาย ขายอืม
หมูย่าง แล้วก็ไส้กรอกค่ะ
อันนี้ก็คือช่วยทำงานทางด้านการขายของเลย
ช
และประวัติเขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเขาเป็นเด็กกำพร้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกิดได้สิบห้าวันที่ไม่รู้ที่ไหนเขาก็เอาไปทิ้งน้ำที่กุมภาวาปีอุดร
ค่ะ
แล้วก็มีคนซื้อไปห้าสิบบาทคนรวยนะครับเอาไปไปเลี้ยงที่ลำปางอำเภอเมืองแต่แล้วก็เอ่อเป็นคนรวยแล้วก็เอาพามาอยู่ที่บางโพ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาอยู่ที่บางโพแล้วก็ผมก็อยู่ไปรษณีย์บางซื่อตรงข้ามวัดเชิงหวาย
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เอ่อกำลังเรียนหนังสือโรงเรียนผู้ใหญ่ตลอดเวลาเพราะเราผมเป็นคนอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรบ้านยอรักสลักใจนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่มีลูกทั้งหมดสิบสี่คนแล้วเราก็คิดเอ๊ะเราจะทำยังไงดีผมเป็นคนที่สิบสอง
ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะสิบสี่คน
หนูก็นั่งคิดเหมือนกันค่ะ สิบสี่ คนค่ะ คุณพ่อค่ะโอ้โฮ
ผมผมเป็นคนที่สิบสองและปีนี้เป็นปีที่สิบสองเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ผมขึ้นแล้วก็คงวันที่หกก็ไปแล้วครับเพราะผมก็ไปสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดา
อื้อฮือ
ก็คงเดินทางไปแต่จริงๆที่ถ้าเราให้ฟังเนี่ยก็ว่าเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลย
ค่ะ
คือจะให้ทำอะไรเขาก็จะกลัวมากๆเพราะว่าเป็นจบจบสตรีสันติราษฎร์ก็จริงแต่ว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ทำโอ้โหทั้งออกเวรทั้งไปขายของที่สารพัดจิปาถะเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวลูกก็สี่คน
ค่ะ
แล้วคิดยังไงก็เลยมากลับมาถามเขาบอกว่าถ้าพี่ตายจะทำยังไง
อืม
เขาก็บอกตอบอย่างไวเลยเขาบอกตายก่อนแล้วค่อยคิดโอ้โห จะทำไงลูกสี่คนแล้วเราก็นี่เยอะพูดถึงว่านี่เราเยอะมากอุดมสมบูรณ์
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ทำอยู่ก็ไม่ใช่ว่าการสื่อสารไม่ดีนะครับกสทนี่ดีมากแต่ผมมองถึงภาพอนาคตข้างหน้าว่าถ้าเราเอ่อเป็นอะไรไปเนี่ยคงจะแย่นะครับ
อืม
ก็เลยเอ่อก็ลองศึกษาดูเผอิญวันนั้นนะครับผมก็ ทำพอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าผมขอโทษนะครับยักษ์ใหญ่ผมก็ทำอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่าขึ้นตำแหน่งแล้วล่ะแต่พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเอ่อปรากฏว่า ไอ เอ็ม เอฟ มา
ค่ะ
โอ้โหไม่เป็นท่าเลยบ้านเสียไปหลังนึงแล้วก็รวมทั้งรถไฟแดงก็เสียไปคันหลังนึงทีนี้โอ้โห
ฟองสบู่แตกใช่ไหมคะ ปีนั้นอืม
เสร็จเลย ทำให้เราเนี่ยนะเป็นโรคเครียด
ค่ะ
คือไอ้โรคเครียดเนี่ยเขายุกลุกขึ้นไปก็หงายหลังไปเฉยๆเพราะนี่ตอนนั้นห้าล้านกว่าบาทแล้วโอ้โหแล้วนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรายวันเลยบุกทะลวงเลย
อืม คือดอกเบี้ยใช่ไหมคะ?
เราก็โทษใคร ไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกันน็อกอ่ะมาวันละพันห้าพันห้าก็เราไม่รู้จะทำไปท่าไหนไปบอกตำรวจว่าตำรวจช่วยผมหน่อยเถอะโอ้ยลุงเอาเงินไปให้สักก็สิ้นเรื่อง
โอ้โฮ อืม อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะพูดที่ไหนอืมจะทำยังไงดีก็มึนงงมาก
ค่ะ
จำนำของตั้งแต่ผมอยู่ปากเกร็ดนะครับตรงข้ามวัดคู่จำนำของจากปากเกร็ดเนี่ยไปถึงเตาปูนจากปากเกร็ดเทศบาลนครปากเกร็ดนู่นไปถึงดอนเมือง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นศาลจังหวัดนนท์เป็นว่าเล่นโอ้โหจะทำยังไงเนี่ยนะเวลาดวงมันตก
ค่ะ
นี่แหละก็คือสิ่งที่ประดับก็มีตอนนั้นผมเป็นโรคเกาต์เดินไม่ได้เลยครับ นอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ก็เดินมันมีมีท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งตอนนี้ผมก็ยังเอารูปท่านติดกระเป๋าตลอดเวลานะครับเนี่ย
คือแสดงว่าตอนนั้นเนี่ย
ท่านเอาไปไปร้องไห้แล้วก็ท่านหามใส่แท็กซี่มา
ตอนนั้นพ่อน้อยเนี่ยถือว่าสุขภาพตอนนั้นนี่คือ
เป็นโรคหืดหอบด้วยทวงทวารแล้วก็โรคเกาต์แล้วก็โรคโรคหนี้เยอะห้าล้านกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ คือมันเป็นโรคเครียดโดยอย่างแรกเลย
แล้ว
มันเครียดมันเลยพาลเอาทุกอย่างมาหมดเลยใช่ไหมคะ?
มันมันไม่รู้จะเครียดหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันคิดอะไรไม่ออกคือหงายหลังไปเลย
ค่ะ
ก็คิดเออ ก็ก็ก็ไปก็ก็เข้าวัดนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีไป ไปวัดธรรมกาย
ค่ะ
เห็นไหมครับใส่ชุดขาวมาเนี่ยก็คิดว่าเขาว่าชุดเทพบุตรก็เลยใส่มาอย่างนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เออก็ไปไปวัดธรรมกายพระท่านก็บอกว่าเออ ท่านก็บอกว่าหนึ่งอย่าไปว่าร้ายใครสองอย่าไปจองเวรใครสาม
ค่ะ
ใจทำใจใสๆแล้วเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
อ้าวพระองค์นี้ทำไมสอนเจ้าวาดท่านสอนอย่างนั้นนะครับบอกว่าให้ใจใสๆไว้
ใจใสๆ
ใจใสๆไว้เดี๋ยวเงินมันจะไหลมาเราก็ไม่รู้จะใสยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาปรึกษาคนนี้แหละครับก็ได้ได้ช่วยแล้วก็พากันเข้าวัดเลย
ค่ะ
พาเข้าเข้าวัดเนี่ยก็พอดีท่านอาจารย์เนี่ยที่ที่ผมให้รูปโชว์ตัวนี้ท่านก็หามใส่แท็กซี่มา
ค่ะ
ผมไม่ไปผมบอกผมก็ไล่นะครับไล่ออกไปออกไปปรากฏว่าท่านเนี่ยก็นั่งนั่งร้องไห้แล้วก็สงสารผมมากผมคลานอยู่ที่บ้านเป็นโรคเกาต์บวมหมดเลยนะครับมันกินหมดทั้งตัวเลย
ค่ะ ค่ะ อืม คือตัวขาบวมหมดเลยใช่ไหมคะ?
หมดครับ
ค่ะ
ไปหาหมอเนี่ยต้องขอหมอก่อนหมอ หมอผมขอคือมันจะแตกครับขาเนี่ยมันจะแตกนะหมอผมขอก่อนผมขอก่อน หมอเขาก็เออเป็นไงลุงเขาฉีดปึ๊กก็หายที่
ค่ะ
มันหายมาแล้วก็เป็นอีกครับ ผมมาเขาหามใส่แท็กซี่มาเนี่ยผมก็คิดว่า สงสารแกนะไปสักหน่อยไปมาถึงบริษัทเนี่ยสมัย
ค่ะ
สองพันห้าร้อย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า นะครับ
ก็คือย้อนกลับไปน่ะประมาณ สิบสอง ปีที่แล้ว
สิบสองปีพอดีแล้วผมก็เกิด
สิบสองปี
อืม
คนที่สิบสองด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าก็ เห็นเขาแจกยาฟรีครับ
ค่ะ
กะกินให้หายไม่ซื้อแม้แต่ขวดเดียวครับ
<laughs> ค่ะ
กะกินให้หายเลยครับเห็นเขาแจกยาฟรีกะกินให้หายครับก็ไม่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 
ค่ะ
ไม่ซื้อแต่ปรากฏว่ากินอยู่สามวันนะครับสามติ๊กติ๊กนิดเดียวที่เขาแจกติ๊ดเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเอ๊ะขาเนี่ยมัน มัน
มันค่อย ๆ ยุบใช่ไหมคะ?
มันมันไม่ปวดนะครับอ้าว
อืม
ผมก็ไม่ทำแต่แฟนเนี่ยก็ไป ไปแอบสมัคร
ค่ะ โดยไม่ได้บอกพ่อน้อยเลย
ไปแอบสมัครไม่ได้บอกเลยครับผมก็บ่นใหญ่เลยโอ้โหเรากำลังทำอยู่บริษัทนี้ทำอะไรมาทำทีละอย่างที่ทำไมไปทำอย่างนั้นก็แกก็เป็นคนฉลาดนะครับพอเข้าห้องน้ำแล้วก็ปิดเลยไม่พูดเลย
อืม ค่ะ
เออเป็นคนฉลาดเออถ้าถ้าใครอยากจะอย่างนี้ก็ดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
พอมีปัญหาก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่พูดเลยเราก็ไม่รู้จะทำไปท่าไหนก็เห็นยาขวดใหญ่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็เลยดื่มเข้าไป เอ่อห้าเป๊ก
ค่ะ
หลับเลยแล้วก็
สอนหลับเลย
แล้วก็แล้วก็ลุกขึ้นมาก็โล่งเลยครับเอ๊ะเป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละครับ
คือมันเป็นจากแรก ก็คือเข้ามาเพราะเรื่องสมุนไพร แล้วก็เรื่องสุขภาพ
สุขภาพใช่
แต่เห็นถึงบอกว่า เห็นบอกไว้ว่าตอนนั้นก็ทำอีกบริษัทหนึ่งอยู่
ครับ
ทำไมถึง ถึง ถึงตัดสินใจเชื่อคุณแม่ แล้วก็เข้ามาร่วมทำกับ Joy and Coin อะคะ?
ก็คือ หนี้มันลดครับ จากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทวันละ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยหมด
ค่ะ
หนี้ห้าล้านกว่าบาทลดลงลดลงลดลงลงเฮ้ย เราก็เฮ้ย เอ๊ะมันทำไมลดยังไงก็ก็ไม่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 แต่ก็ยังไม่ทำนะครับ
ค่ะ
พอเห็นหนี้มันลดมาแล้วก็เคยจะคิดจะทำแต่เอาชื่อคุณพ่อคุณแม่ที่ตายไปแล้วมาทำครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเป็น
อืม
Manager Director President เล็กนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว
ค่ะ
เออก็รู้สึกว่าเออ ก็ก็ดีครับแต่มันก็เลยอย่างเงี้ยก็ทำให้เราได้ปัจจุบันปัจจุบันสิบสองปีนี่ก็ลดหนี้ห้าล้านกว่าบาทหมด
ค่ะ ค่ะ เหมือนตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมพูดแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็พ่อน้อยบอกไม่สนใจไม่อยากทำนะคะแต่ว่าพอมาเรื่องสุขภาพเนี่ยมันทำให้สุขภาพดีขึ้น
ครับ
และคุณแม่เนี่ยสมัครก่อนใช่ไหมคะ
ไปแอบทำครับ
ใช่ค่ะใช่
คุณแม่แอบสมัคร
ใช่ค่ะ
พอคุณแม่แอบสมัครบอกว่ามีทะเลาะกันด้วย แต่สุดท้ายพ่อน้อยก็ยอมที่จะมาสมัครด้วยใช่ไหมคะ
เข้าชื่อคุณพ่อคุณแม่ที่ตายไปแล้วนะครับมาทำ
เอามาสมัคร อ
มาตอนนั้นืก็มาทำตอนนี้ก็
ม
รู้สึกว่ารายได้ก็ทวีขึ้นอย่างมหาศาล
ค่ะ
ครับ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องวันแรกๆนะคะ หลังจากที่เข้ามาทำ Joy and Coin ค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้านะคะ เรามาพูดคุยกัน วันที่เข้ามานะคะ พ่อน้อยกับคุณแม่เนี่ยต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง ผ่านทุกอย่างมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถึง ถึงทุกวันนี้อย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรามาพูดคุยกันต่อ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ